สิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับกวางคือการได้รับโอกาสในการรีวิวนะคะ REVU เนี่ยก็ให้โอกาสกวางนะคะได้รีวิวสินค้าและบริการในหลายๆอย่างเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกวางจะมาขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเป็นนักรีวิวของกวางนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะคะว่าตัวของกวางเนี่ยเริ่มการทำรีวิวได้ยังไงนะคะ มีที่ไปที่มายังไงนะคะ วันนี้กวางจะมาบอกให้หมดเลยนะคะว่าตัวกวางเนี่ยเริ่มเขียนรีวิวยังไงและที่ไหนบ้างนะคะค่ะสำหรับเหตุผลที่ทำให้กวางอยากเป็นนักรีวิวนะคะ ก็คือกวางเนี่ยเป็นคนที่ชอบเขียนนะคะ แต่ก่อนเนี่ยในอดีตเนี่ยเคยรับจ้างเขียนบทความด้วยนะคะ และมีอยู่วันหนึ่งนะคะ เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยกวางไปเขียนบทความรีวิวสินค้าลงใน website ชื่อดังอย่างพันทิปนะคะ เป็นการเขียนรีวิวที่ร่วมชิงของรางวัลนะคะ แล้วในครั้งนั้นเนี่ยกวางก็ได้ของรางวัลกลับมาด้วยนะคะ นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กวางเนี่ยชอบที่จะเขียนรีวิวมากยิ่งขึ้นนะคะ ตั้งแต่นั้นมากวางก็ร่วมกิจกรรมมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ผลตอบรับจากคนรอบข้างนะคะ ที่เห็นเรารีวิวสินค้าเขาก็บอกว่าเออเราทำได้นะนะคะ เรารีวิวได้เก่งนะคะ นั่นก็คือทำให้เรารู้สึกว่าเออนี่แหละคือตัวตนของเรานะคะ คือสิ่งที่เราชอบจริงๆนะคะ เมื่อเราชอบเราจึงทำมันออกมาได้ดีนะคะ ตั้งแต่นั้นมากวางก็เลยเลือกที่จะเป็นนักรีวิวมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะแต่ก่อนส่วนมากเนี่ยจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับสกินแคร์แล้วก็เครื่องสำอางเป็นหลักนะคะ แต่เมื่อระยะเวลาผ่านมาเนี่ย การที่เราเป็นคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ทำให้ความสนใจในสินค้าและบริการเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็ก หรือว่าเป็นของใช้ในครัวเรือนต่างๆนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่กวางสนใจเช่นเดียวกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นสินค้าที่ผู้หญิงนะคะ ส่วนใหญ่มีความชอบ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องสำอางสกินแคร์หรือว่าของใช้ต่างๆนั่นเองนะคะกวางมาเจอ REVU ได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ว่ากวางเนี่ยเริ่มเขียนรีวิวที่ website พันทิปใช่ไหมคะ แล้วก็ทีเนี้ยด้วยความที่เราเนี่ยอยากจะต่อยอดการเป็นนักรีวิวนะคะ กวางก็เลยไป search หาใน Google นะคะว่าเอ่ออยากจะรับจ้างเขียนรีวิวหรืออะไรพวกเนี้ยนะคะ ซึ่งกวางก็ไปเจอกับ REVU นะคะ กวางก็ลองสมัครเข้ามานะคะ ตอนแรกยังไม่ได้สมัครนะคะ คืออ่านรายละเอียดก่อนนะคะ ซึ่งบังเอิญมากๆนะคะว่าสินค้าที่กวางเคยรีวิวที่ใน website พันทิปนะคะ ก็มีรีวิวอยู่ใน website ของ REVU นะคะ นั่นยิ่งทำให้กวางเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นนะคะ เพราะว่าเอ่อกวางเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความระมัดระวังในเกี่ยวกับการรีวิวสินค้านะคะ กวางจะไม่รีวิวสินค้าพวก ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับอกฟูดูฟิตอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้กวางจะไม่สนใจเลยนะคะ ซึ่งใน REVU เนี่ยก็ไม่มีสินค้าพวกนั้นนะคะ เนี่ยค่ะยิ่งทำให้เราเกิดความมั่นใจทำให้ก็เลยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของ REVU นะคะ และตั้งแต่นั้นมานะคะ กวางก็ได้เขียนรีวิวกับ REVU มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ ทำไมถึงเลือกรีวิวกับทาง REVU ใช่ไหมคะ สิ่งที่ทำให้กวางมั่นใจนะคะ ก็คือสินค้าและบริการต่างๆที่ทาง website REVU นะมีอยู่นะคะ เป็นสิ่งที่ใช้ได้จริง มีความปลอดภัย แล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะ เมื่อเราเจอสินค้าต่างๆ แล้วเรามีความมั่นใจเนี่ย ทำให้เรารีวิวออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่เรารีวิวออกไปเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่ได้รับชมอย่างแท้จริงนะคะ นี่คือสิ่งที่กวางมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นนะคะ ว่ารีวิวที่ REVU เนี่ย กวางจะทำสิ่งต่างๆเนี่ยได้อย่างมั่นใจปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์อย่างแท้จริงค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้กวางเลือกนะคะที่จะรีวิวกับ REVU นั่นก็คือทาง REVU เนี่ย ให้โอกาสนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับกวางคือการได้รับโอกาสในการรีวิวนะคะ อย่างที่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยนักรีวิวเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อย่างตัวกวางเนี่ยผู้ติดตามก็อาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทาง REVU เนี่ยก็ให้โอกาสกวางนะคะได้รีวิวสินค้าและบริการในหลายๆอย่างเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่กวางรู้สึกภูมิใจมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างตัวกวางเองเนี่ยอายุก็อาจจะเลยวัย เลขสามนะคะมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าทาง REVU ก็ยังให้โอกาสที่จะทำนะคะ เนี่ยค่ะคือสิ่งที่ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่สุดนะคะ ก็คือการได้รับโอกาสดีๆนั่นเองค่ะ REVU นะคะมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ มีสินค้าและบริการต่างๆให้เราเลือกรีวิวมากมายหลายหมวดหมู่นะคะ มีทั้งสินค้าเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคหรือว่าเป็นบริการต่างๆนะคะ มีมากมาย ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะรีวิวได้เลยนะคะ ไม่มีใครมาบังคับเรานะคะ เราสามารถเลือกในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์ได้เลยนะคะ และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือทาง REVU เนี่ยมีการจัดเวิร์กช็อปนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนานะคะ ตัวของนักรีวิวเองนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นนักรีวิวมือใหม่นะคะ อาจจะยังมีความไม่มั่นใจหรืออาจจะยังรีวิวไม่เก่งเหมือนอย่างตัวกวางนี้นะคะ ก็คือทาง REVU เนี่ยก็จะมีการจัดเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการพัฒนาการเขียนรีวิวให้ดีขึ้น เขียนรีวิวยังไงให้น่าสนใจนะคะ ทั้งการเขียนการถ่ายภาพต่างๆนะคะสำหรับนักรีวิวมือใหม่นะคะที่สนใจนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการพัฒนาตัวของนักรีวิวเองนะคะ เมื่อรีวิวของเราเนี่ยเขียนออกมาดี ภาพสวย เขียนอ่านง่ายอย่างนี้นะคะ ทางลูกค้าเนี่ยก็จะเลือกให้เรารีวิวสินค้าในครั้งต่อๆไปได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆเอาไว้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเกี่ยวกับการรีวิวนะคะ ชอบเขียน ชอบถ่ายรูป แล้วก็ชอบเล่าเรื่องนะคะ ก็สามารถสมัครเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกของบ้าน REVU ได้นะคะ ทาง website REVU นะคะ สมัครได้ง่ายนะคะ มีทั้งความปลอดภัย แล้วก็ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย หากใครที่ยังไม่มั่นใจในการเขียนรีวิวเนี่ย ก็สามารถปรึกษากับทางทีมงานได้นะคะ ทางทีมงานของ REVU เนี่ยน่ารักแล้วก็มีความเป็นกันเองทุกๆคนเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็เพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ อยากจะมีรายได้เสริมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากเอาไว้นะคะ กับการเป็นนักรีวิวที่ REVU นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตาม Facebook ที่กวางขึ้นไว้ด้านบนนี้นะคะนะคะ ก็โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะ มาสมัครเป็นนักรีวิวกับ REVU นะคะ คุณจะได้รับสิ่งต่างๆที่ดีๆมากมายนะคะ ใครที่ยังลังเลใจนะคะ อยากให้ลองเข้ามาสมัครดูนะคะสำหรับวันนี้กวางก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ คอยกดไลค์กดแชร์รีวิวต่างๆให้กวางนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เข้ามาเป็นสมาชิกของบ้าน REVU ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ